สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับจากสารเร่งพอดอวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่สถานีพัฒนาที่ดินสุพรรณบุรีครับและสูตรเด็ดเป็นของใครตอนนี้ครับอยู่กับผมแล้วนะครับคุณองค์อาจนักฟ้อนครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
พี่อาจครับวันนี้สูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับของเรา สูตรนี้ใช้ทำอะไรบ้าง
อันนี้สำหรับเพิ่มความเป็นประโยชน์ของฟอสฟอรัสในดินกรดดินเปรี้ยวนะครับแล้วก็เพิ่ม ละลายสารฟอสฟอรัสในหินฟอสเฟตให้อยู่ในรูปที่พืชไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ
นะครับอย่างพระเอกของเราในวันนี้ก็คือ
สารเร่งจุลินทรีย์พด9นะครับ
ส่วนผสมมีอะไรบ้างครับ
ก็อย่างแรกก็คือเป็นปุ๋ยหมักพร้อมใช้จำนวน300กิโลนะครับแล้วก็รำละเอียดจำนวน3กิโล แล้วก็น้ำ20ลิตรแล้วก็สารเร่งจุลินทรีย์พด912นะครับ
เริ่มต้นเราต้องทำยังไงก่อนครับ
เราก็นำปุ๋ยหมักจำนวน300กิโลนะครับที่ว่าพร้อมใช้แล้วเนี่ยผสมคลุกเคล้าให้เข้ากับรำละเอียดจำนวน3กิโล
ครับ
นะครับหลังจากนั้นเราก็จะใช้น้ำสะอาดจำนวน20ลิตรแล้วก็สารเร่งจุลินทรีย์พด912เอาไปใส่ในถังแล้วคนให้เข้ากัน
อืม ครับ
นะครับเมื่อได้เตรียมสารจะปล่อยไว้5นาทีแล้วก็เอามาราดบนกลองปุ๋ยหมักที่รวมกับรำละเอียดที่เราเตรียมไว้ครั้งแรก
อืม อืม
คลุกเคล้าให้เข้าหลังจากนั้นก็จะเติมความชื้นให้ได้60หรือถึง 70% นะครับก็คือวิธีการดูคือกำน้ำไม่ออกกับมือแล้วว่าวัสดุคงตัวนะครับ คงรูปอยู่ก็ถือว่าความชื้นได้ในระดับ
อืม
60-70% หลังจากนั้นเราก็จะมีวัสดุคุมเก็บความชื้นไว้นะครับบ่มให้อยู่ในระดับ
อืม
60-70% ตลอดเป็นเวลา4วันก็ถึงจะนำไปใช้ได้นะครับ
อย่างการใช้งานแบบนี้สูตรต่างๆที่เราทำไปคือเกษตรกรจะได้รับประโยชน์อะไรบ้างตรงนี้
ก็สำหรับตัวนี้จะเป็นพระเอกของสารเร่งพด9เราก็คือเพิ่มฟอสฟอรัสที่เป็นประโยชน์ในดินนะครับดินกรดดินเปรี้ยวแล้วก็เป็นตัวที่ละลายฟอสฟอรัสในหินฟอสเฟตเพื่อให้อยู่ในรูปที่พืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ครับผมตัวนี้
นะฮะคือพืชผักนาต่างๆเนี่ยผลผลิตจะเป็นอย่างไร
ครับ ก็จะเพิ่มขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วต้นแข็งแรงนะครับตรงนี้ จะเห็นชัดเจนครับ
นะครับผลผลิตจะดีขึ้นเพิ่มขึ้นแน่นอนนะแล้วก็ต้นจะแข็งแรง
ครับแน่นอนครับ ลดต้นทุนการผลิตครับผมหัวใจครับ
ลดต้นทุนในเรื่องของการผลิตแน่นอนสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่สนใจจะขอรับสารเร่งจุลินทรีย์พอด9นะครับสามารถติดต่อได้ที่สถานีพัฒนาที่ดินใกล้บ้านของคุณผู้ชมทั่วประเทศนั่นเองครับหรือโทรไปสายด่วนครับ1760ได้เลยครับสำหรับวันนี้ครับผมและพี่องค์อาจลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ